สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์แนนนะคะ แนนจะพาลูกค้านะคะมาพบกับ Everest Titanium Plus เป็นอีกไอเดียในการตกแต่ง อันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนใหม่โค้งเข้าชุดกระโปรงรถด้านหน้าให้เลยนะ เป็นดำเงาไฟรอบตัวม้า ตรงไฟตรงนี้จะโชว์นะคะ จะเพิ่มในส่วนของครีบฉลาม เพิ่มวงแหวนสี่เหลี่ยม เพิ่มความสปอร์ต ตรงนี้เป็นงานแนบ สาม นิ้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเพิ่มตรงรุ่นเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนให้เป็นไฟ จี แอล ซี นะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกสีนึงก็คือเป็นสีดำในราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ วันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นอีกไอเดียในการตกแต่งอีกอีกทางเลือกหนึ่งให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เรามาชมกันนะคะว่าแนนปรับเปลี่ยนอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มด้วยตัวสีอะคริลิกด้านหน้านะคะ ตรงนี้จากเดิมนะคะที่จะเป็นสีโครเมียมนะคะ อันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ก็คือเราเปลี่ยนเอาตัวสีเดิมที่เป็นโครเมียมออกไปนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวอะคริลิกตัวนี้นะคะ ก็คือโค้งเข้าชุดกับตัวตัวกระโปรงรถด้านหน้าให้เลยนะคะ แล้วก็เป็นตัว เป็นดำเงาให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนทั้งเซตให้เป็นสีดำนะคะ ต่อมานะคะเป็นกระจังหน้านะคะ เราเปลี่ยนเป็นม้ามัสแตงให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวม้ามัสแตงตรงนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของไฟรอบตัวม้าตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะ เวลาช่วงเย็นหรือเวลาตอนเย็นเนี่ยค่ะ ไฟตรงนี้จะโชว์นะคะ ก็จะทำให้เห็นตัวโลโก้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ไฟก็จะมีไฟสามจุดตรงนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความสปอร์ตและความลงตัวเข้าไปอีกนะคะ ส่วนตัวการกันชนด้านหน้านะคะ ก็คือได้ยกทั้งทั้งชิ้นตัวนี้นะคะ ไปทำเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะคะ เข้าไปนะคะ ตรงนี้ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ ก็คือมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเข้าไปนะคะก็คือจะเพิ่มในส่วนของครีบฉลามนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพิ่มวงแหวนสี่เหลี่ยมเข้าไปตรงนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ตและความลงตัวในส่วนของไฟมัสแตงมากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะต่อมานะคะ ซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นงานแนบ สาม นิ้วนะคะ ตรงนี้ ส่วนล้อแม็กนะคะ ก็ยังคงเดิมนะคะ เป็นแม็กแบบเดิม ก็คือแบบที่มากับตัวรถได้เลยนะคะ ก็คือยังให้ความสปอร์ตและความดุดันอยู่นะคะ ตัวตัวแม็กเราก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ แก้มข้างค่ะ ตรงนี้ก็คือใส่ชุดครอบเข้าไปนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ กระจกนะคะ ตรงนี้ก็คือเพิ่มในส่วนของตัวครอบเข้าไปเหมือนกันนะคะ เข้าชุดกันนะคะ เป็นดำด้านทั้งหมดนะคะ กันสาดนะคะ เป็นงานแนบนะคะ ตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะคะ มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ตรงนี้ ที่เปิดนะคะ ก็คือเพิ่มเป็นในส่วนของชุดครอบเข้าไปนะคะ ในส่วนของการใช้งานก็คือยังใช้งานได้ปกตินะคะ จะมีเว้นช่องในส่วนของการเปิดปิด ส่วนด้านหลังนะคะ ก็มีการเพิ่มนะคะ จากเดิมครีบฉลามก็คือเปลี่ยนเป็นครีบฉลามแบบสั้นให้นะคะ ด้านบนนะคะ ส่วนตัวไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นเปลี่ยนให้เป็นไฟ จี แอล ซี นะคะก็คือเป็นโคมสีแดงนะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกสีนึงก็คือเป็นสีดำ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อันนี้เป็นโคมสีแดงนะคะ ค่าท้ายค่ะ เพิ่มให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ กาดกันชนด้านล่างก็ทำสีเพิ่มให้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ เข้าชุดกับด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้ก็คือเพิ่มให้ในส่วนของเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของฝาครอบน้ำมัน อันนี้ก็เพิ่มให้เป็นฝาตัวที่ครอบนะคะ เป็นดำด้านให้เข้าชุดกันนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือจะตัดโคมภายในให้กับลูกค้านะคะอ่าเป็นแบบสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ตัดให้ทั้งคันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการตกแต่งเจ้า Ford Everest Titanium Plus นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือ Ford รุ่นอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะแนนจะทิ้งเบอร์ไว้ให้พร้อมกับ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ